สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วเช่นเคยกับครัวไทยไกลบ้านบายแม่โบค่ะนะคะแม่โบจะพาเพื่อนๆทุกคนค่ะมาทำขนมตาลกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่าแม่โบใช้อะไรในการทำขนมตาลกันบ้างนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ ขนมตาลสูตรนี้นะคะ แม่โบการันตีนะคะว่าทำทานก็อร่อยทำขายก็รวยค่ะ สำหรับส่วนผสมของขนมตาลนะคะ ส่วนแรกเลยนะคะก็คือตัวเนื้อตาลสุกนะคะ ตัวนี้นะคะปริมาณ 350 กรัมค่ะ ส่วนผสมตัวที่ 2 ที่แม่โบใช้นะคะ จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ตัวนี้นะคะ ปริมาณ 300 กรัมค่ะ ส่วนผสมที่เป็นแป้งอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ ตัวนี้ใช้อยู่ที่ 400 กรัมค่ะ ตัวถัดมานะคะเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลใช้อยู่ที่ 500 กรัมค่ะ ส่วนผสมตัวถัดมานะคะก็คือยีสต์นะคะ ตัวนี้นะคะใช้อยู่ที่ประมาณ 2 ช้อนชาค่ะ ถ้าที่เยอรมันนะคะ ตัวนี้นะคะยีสต์จะเป็นยีสต์แห้งค่ะ เรียกว่าเฮเฟอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมตัวถัดมานะคะก็คือเกลือค่ะ เกลือใช้ครึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนผสมตัวต่อมานะคะก็คือกะทินะคะใช้อยู่ที่ 700 กรัมค่ะ ส่วนผสมตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือมะพร้าวนะคะ เพื่อที่จะโรยหน้านะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ สามารถซื้อมะพร้าวทึนทึกได้นะคะ แต่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ หามะพร้าวยากเราก็สามารถใช้ตัวนี้นะคะ โรยแทนได้เหมือนกันค่ะ เมื่อส่วนผสมพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากการใส่กะทิลงไปก่อนเลยค่ะ มานะคะที่เราจะใส่ลงไปนั่นก็คือเนื้อตาลสุกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เนื้อตาลสุกตัวนี้นะคะ แม่โบได้ใช้ผ้าขาวบางในการกรองนะคะ ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ค่ะจากนั้นก็ตามด้วยเกลือค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยยีสต์ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะมาตีส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราตีแป้งไปสักพักนะคะ ก็จะสังเกตนะคะว่าส่วนผสมค่อนข้างที่จะเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ตัวแป้งไปนะคะทยอยใส่ไปทีละนิดนะคะ รอบแรกนะคะแม่โบจะใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งค่ะแล้วก็หลังจากนั้นทำการปั่นต่อค่ะ ที่เราใส่แป้งนะคะหมดแล้วนะคะก็แนะนำนะคะให้ใช้ช้อนนะคะคนก่อนนะคะ จริงๆสำหรับใครที่ไม่มีเครื่องตีแป้งนะคะก็สามารถที่จะตีกับมือก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับแม่โบนะคะเพื่อความสะดวกและก็รวดเร็วนะคะแม่โบก็เลยเลือกที่จะใช้เครื่องนะคะในการผสมแป้งค่ะ ค่ะสำหรับเมื่อเราปั่นแป้งเสร็จเรียบร้อยเข้ากันดีแล้วนะคะแม่โบแนะนำนะคะให้ใช้ฟอยล์นะคะหรือใช้ฟิล์มนะคะปิดบนโถแป้งนะคะแล้วก็พักไว้นะคะอยู่ที่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ แม่โบแนะนำนะคะถ้าอยู่ประเทศเยอรมนีหรือประเทศโซนยุโรปนะคะเพราะว่าอากาศจะหนาวนะคะ แนะนำให้ตั้งไว้ใกล้กับเครื่องทำความร้อนนะคะสำหรับประเทศไทยสามารถไว้ในห้องอุณหภูมิปกติได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะหลังจากที่เราพักแป้งไว้ 5-6 ชั่วโมงนะคะหน้าตาแป้งจะออกมาเป็นยังไงค่ะ ค่ะนี่นะคะเป็นแป้งนะคะหลังจากที่แม่โบหมักทิ้งไว้นะคะประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมกันเลยค่ะว่าแป้งของเรานะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเปิดดูกันเลยค่ะ โอ้ เพื่อนๆ นี่นะคะ สีเหลืองน่าทานมากนะคะแล้วก็หอมตาลนะคะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่โบให้ดูนะคะคือมันเยอะมากดูนะคะ หอม มันหอมมากเลยค่ะ เห็นไหมคะแป้งขึ้นดีมากเลยนะคะลองสังเกตค่ะก่อนที่จะนึ่งนะคะถ้าแป้งขึ้นดีฟูแบบนี้นะคะแสดงว่าได้ผลแน่นอนนะคะเดี๋ยวถ้าแบบนี้แล้วแม่โบอดใจไม่ไหวนะคะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มนึ่งกันเลยนะคะแม่โบจะใช้เป็นตัวซิลิโคนตัวนี้นะคะเป็นบล็อกรองนะคะก่อนที่จะใส่ตัว กระดาษไปนะคะ ค่ะหลังจากเราวางซิลิโคนตัวนี้ลงไปนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะแม่โบก็จะวางนะคะกระดาษตัวนี้นะคะกระดาษพิมพ์ขนมนะคะลงไปนะคะ เราก็ทำอย่างนี้นะคะทั้งสองถาดเลยค่ะ ค่ะนะคะหลังจากที่เราวางพิมพ์ลงไปเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็ตักแป้งนะคะหยอดลงไปเลยค่ะ แม่โบจะหยอดประมาณ2ช้อนกินข้าวนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อ1ชิ้นนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่เยอะเกินไปนะคะเดี๋ยวแป้งมันจะขึ้นนะคะแล้วมันก็จะมีขนาดใหญ่จนเกินไปนะคะ2ช้อนนะคะกำลังดีค่ะ นี้นะคะเราก็จะหยอดแป้งลงไปนะคะประมาณนี้นะคะจะไม่ให้เต็มมากเกินนะคะเพราะว่ากลัวแป้งมันจะล้นขึ้นมานะคะเดี๋ยวพอเราไปนึ่งนะคะแป้งจะฟูขึ้นมาอีกนะคะดูสิคะแค่นี้ก็หน้าตาน่าทานมากแล้วนะคะหอมนะคะหอมมากเลยค่ะตอนนี้เดี๋ยวแม่โบไปหยอดอีกถาดหนึ่งนะคะแม่โบจะนึ่งครั้งเดียวพร้อมกันนะคะ2ถาดเลยค่ะค่ะอันนี้นะคะแม่โบนะคะหยอดแป้งไปนะคะได้2ถาดแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาไปขึ้นนึ่งเลยค่ะ ค่ะอันนี้นะคะพร้อมที่จะนึ่งแล้วนะคะเราหยอดแป้งลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่โบจะใช้ที่นึ่งเป็นแบบนี้นะคะเป็นที่นึ่งไฟฟ้านะคะก็ก่อนที่เราจะเอาแป้งขึ้นนะคะแนะนำให้วอร์มเตานะคะให้มีความร้อนให้น้ำร้อนขึ้นมาก่อนนะคะแม่โบจะตั้งเวลาไปที่15นาทีนะคะ เดี๋ยวอันนี้น้ำร้อนเรียบร้อยแล้วค่ะแม่โบขออนุญาตเอาขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ขึ้นเตานะคะปิดฝา เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะหลังจากที่เรานึ่งไปประมาณ15นาทีนะคะว่าหน้าตาขนมจะออกมาเป็นแบบไหนนะคะ นี่นะคะหลังจากเรานึ่งไปประมาณ15นาทีนะคะตอนนี้ใกล้จะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะหอมมากนะคะมีกลิ่นหอมออกมานะคะ หอมสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าจะหน้าตาออกมายังไงนะคะ โอ้โห น่าทานมากนะคะเห็นไหมคะสูตรนี้นะคะแม่โบการันตีจริงๆนะคะบอกได้เลยนะคะว่า ทำกินได้ทำขายรวยนะคะเห็นไหมคะสวยมากๆเลยนะคะแตกสวย หน้ามันจะฟูนะคะแล้วที่เห็นนะคะคือแป้งมันจะนิ่มมากนะคะ ดูค่ะแม่โบให้ดูใกล้ๆนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสูตรนี้นะคะไม่ว่าใครทำนะคะก็อร่อยแน่นอนนะคะการันตีค่ะ หอมมากเลยค่ะ สำหรับใครที่ชอบทานมะพร้าวนะคะสามารถโรยหน้าด้วยมะพร้าวได้นะคะที่เยอรมนีนะคะแม่โบจะใช้เป็นมะพร้าวตัวนี้นะคะเพราะว่าที่นี่จะหาซื้อมะพร้าวยากนะคะแต่สำหรับคนที่ทำขายที่ประเทศไทยนะคะสามารถซื้อมะพร้าวทึนทึกนะคะมาขูดนะคะแล้วก็โรยหน้าได้นะคะเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันเลยค่ะว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวลองไปชิมกันนะคะ โหดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ น่าทานมากนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แม่โบการันตีนะคะว่าสูตรนี้อร่อยชัวร์แน่นอนนะคะทำกินได้ทำขายรวยนะคะ ใครกินก็ติดใจเดี๋ยวแม่โบอดใจไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวแม่โบจะชิมนะคะ ดูนะคะแม่โบจะให้ดูนะคะความนิ่มของแป้งนะคะ คือแป้งนิ่มมากนะคะ และที่สำคัญหอมนะคะ อร่อยสุดๆนะคะ ดูแป้งนะคะ ความน่ากินของแป้ง มันจะนิ่มมันจะละลายในปากเลยนะคะ สูตรนี้ แม่โบท้านะคะ ให้ลองนะคะ สูตรนี้อร่อยจริงๆนะคะ ดูแป้งนะคะ ดูนะคะ ความละเอียดของแป้ง ความฟูความนุ่ม อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะหลังจากที่แม่โบทานแล้วนะคะแม่โบการันตีนะคะว่าอร่อยมากนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแม่โบด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปต่อๆไปนะคะแม่โบจะหาสูตรขนมอร่อยๆนะคะ มาฝาก FC ทุกคนเลยค่ะ วันนี้ในช่วงครัวไทยไกลบ้านบายแม่โบก็ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย